วันนี้นะครับครับวันนี้ก็ต้องขอ
ครับบรรยากาศวันที่สองของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับมีกลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางมาให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องรวมถึงมีประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่เองก็ออกมาให้กำลังใจเช่นเดียวกันนะครับตามจุดต่างๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ นายทักษิณชินวัตรพร้อมครอบครัวเดินทางไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารบนดอยสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และทำพิธีบวงสรวงพระธาตุดอยสุเทพก่อนสนทนาธรรมกับเจ้าวาดนะครับโดยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง ในการเดินทางวันนี้พบว่ามีกลุ่มคนเสื้อแดงรวมตัวให้กำลังใจนายทักษิณอย่างเช่นกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มนี้ที่ปักหลักรออยู่ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยถือป้ายอีสานรักมั่นไม่เปลี่ยนแปลงโดยระบุว่าตั้งใจมาให้กำลังใจนายทักษิณและจะติดตามนายทักษิณชินวัตรไปยังจุดต่างๆเพื่อให้กำลังใจด้วยครับ
ขอให้ท่านดูสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงในเร็ววันประชาชนโดยเฉพาะทางภาคอีสานรอท่านอยู่อยากจะให้ท่านน่ะ ไปเยี่ยมพวกเราที่ภาคอีสานด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเพราะพี่น้องเราตอนนี้เนี่ยเหนื่อยหน่ายมากเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ยากจนแต่อย่างน้อยๆเห็นหน้าท่านลงไปภาคอีสานเราก็ชื่นใจ
ส่วนที่ตลาดวโรรสตลาดเก่าแก่กลางเมืองเชียงใหม่ก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนนายทักษิณและพรรคเพื่อไทยรวมทั้งประชาชนมาปักหลักรอให้กำลังใจนายทักษิณกันอย่างเนืองแน่นท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่โดยเมื่อนายทักษิณมาถึงก็ได้ร่วมพบปะทักทายอย่างเป็นกันเองและรับมอบดอกไม้รวมทั้งสิ่งของต่างๆนะครับโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ส่วนในช่วงบ่ายวันนี้นายทักษิณจะเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษบริเวณสุสานแม่ออนติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ออนตำบลออนเหนืออำเภอแม่ออนครับจากนั้นจะเดินทางไปทำบุญที่วัดโรงธรรมสามัคคีอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นวัดที่บรรจุอัฐิของญาติ ซึ่งภายในวัดขณะนี้ก็ได้มีกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงมาปักหลักรอนายทักษิณเช่นกันโดยมีการตั้งโรงทานไว้บริการมวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจนายทักษิณด้วยครับ ครับโดยกำหนดการในช่วงบ่ายวันนี้นะครับนายทักษิณจะลงพื้นที่อีกจำนวนสามจุดครับก่อนที่ช่วงเย็นวันนี้จะมีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับนายทักษิณที่หมู่บ้านกินวัลเล่ซึ่งเป็นหมู่บ้านของนายทักษิณเองในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาครับ
ขอบคุณคุณปัดค่ะคุณผู้ชม